วันนี้สาวน้อยทำกับข้าวให้ยายเสร็จแล้วทีนี้ หั่นแตงโมจ้านี่สาวน้อยหั่นแตงโมแล้วก็กินจ้า หั่นแตงโมแล้วก็กินอะไรไม่รู้เห็ด สาวน้อยคะ สาวน้อยหวัดดีหน่อยสิคะสาวน้อย หั่นแตงโมหั่นกับข้าวเสร็จก็กินแตงโมหั่นต่อจ้าวันนี้ หั่นต่อค่ะหั่นต่อยิ่งวิ่ง จะอยู่กูจะคู่กับป้ามึงถ่ายให้กูมึงถ่ายให้กูกัน นี่เป็นกล้องได้ยินเสียง วันนี้สาวน้อยค่ะกับสาวน้อยค่ะ สาวน้อยค่ะ วันนี้มากับสาวน้อย เขาไม่ให้ยุ่งค่ะ โอเคเขาไม่ให้ยุ่ง วันนี้เขาไม่ให้ยุ่ง มา โอ้ยสาวน้อยเขาไม่ให้ยุ่งเขาต้องทำของเขาเองคุณนี้สิคะ หั่นให้ยายกินได้ไหมเนี่ย อร่อยไหมเนี่ย จะอร่อยไหมคะคุณนาย เห็นไหมคะ อร่อยไหมคะเนี่ย นะให้กินหน่อยนะคะ หั่นแตงให้ยายหน่อยสิวันนี้ทำกับข้าวแล้วเขาหั่นกินเอง <laughs> ใส่ปากหล่นตึ้งเลย ว้าว ยิ้มใส่กล้องหน่อยสิคะคุณนายหล่นไปแล้ว ยิ้มใส่กล้องหน่อยค่ะ ยำยำมียำมีปุ้ยอร่อยเหลือเกิน สาวน้อย cooking ค่ะวันนี้ทำกับข้าวให้ยายกิน ตัวเองกินซะเลย <laughs> กินทั้งวันค่ะวันนี้เฮ้ย อะไรนักหนาวันนี้ yummy ยำ <laughs> ทำปาก <laughs> อุ้ยอุ้ย ทำปากน่าเกลียดด้วยทำปาก โอ้วันนี้ทำอะไรกินคะวันนี้
สเต็กค่ะ
สเต็กค่ะ วันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ สเต็กยังไม่เสร็จค่ะ ใครชอบแม่เราก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ